ก่อนรับชมคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กับกด sub ให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ
เอาละครับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball 2023 ทุกท่านด้วยนะครับ ผม Nut Noodles ครับ และคลิปนี้ก็จะมาเปิดแพ็คPlayer of the Week กันสักหน่อยนะครับ ไอ ที่ผมไม่มีตัวใบฟรีเนี่ย ผมแบบลืมอัดนะครับ ตอนที่กดตู้นี้นะ ลืมอัดครับ นะ ได้ตัวอันนี้มาแทนนะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ใครชื่ออ่านโคตรยากเลยของฝรั่งเศสนะ แล้วผมก็ไปค้นGoogle มาละ ลามงโรลียองเต้นะครับ <laughs> โอ้ชื่อเรียกยากว่ะ เรียกได้แค่อันนี้มั้งอามองก็พอมั้ง <laughs> โอเคครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ได้นะ stat แบบ ดูดีเลยนะ ถึงจะไม่ 90 หมดนะครับ แต่ก็ 89 อ่ะ กับ skill เนี่ยก็มียิงไกลโยนอะไรเงี้ยแบบ โรนัลโด chop but behind turn นะครับ skull move knuckle shot แล้วก็ dribbling shot แบบ เป็นตัวที่ตัดเข้ามายิงไกลค่อนข้างดีนะ ที่ผมดูแบบทั้งความเร็วทั้งพลังการยิงนะครับ ก็เป็นตัวที่โอเคอยู่นะ แต่ไม่รู้จะได้ทำรีวิวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเวลาก็ไม่ค่อยมีนะครับ แถมจริงๆอ่ะเมื่อวานจะลงคลิปกองหลังเทียโกซิวาละ เพื่อนตัวดีครับ เพื่อนผมอ่ะมันเป็นคนที่อารมณ์เหมือนมันทำงานไฟแนนซ์อ่ะแล้วมันต้องไปหลายหลายจังหวัดไง มันดันมากรุงเทพเมื่อวานพอดีไง ก็เลยต้องไปนะครับ ไม่ได้ตัดคลิปนะอ่ะเปิดตัวแรกไปครับ แล้วบ่นอะไรให้ทุกคนฟังมาเนี่ย <laughs> อยากระบายไงแบบ เราไม่อยากกินเหล้าแต่เพื่อนแม่งอยากกินไงประมาณนั้นแหละ <laughs> โอเค อะไรอ่ะแบบ ตัวครับอ๋อซาฟิซิโมนนะครับ ก็เขาเป็นตัวที่พิ้วอยู่นะ ไอที่ผมอยากกดเนี่ย เพราะว่าผมอยากได้ทอสซานะครับ ฟอร์มร้อนแรงจริงครับอาร์เซนอลช่วงนี้เนาะ ก็ขอให้ได้แชมป์ด้วย และทอสซาก็เพิ่ง จัดไปแฮตทริกแอสซิสต์นะครับ ก็ สุดยอดมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวกดรอบที่2ไป อะไรดี ต้องดูลีกก่อน ยังไงเนี่ย อ๋อพรีเมียร์ลีก โอเค แต่กลัวเป็นชีวิวอ่ะ อุ้ยเสื้อแดงๆนี้ใช่เลยทอซา มันมาตั้งแต่ตัวที่2เลยวะ <laughs> เหลืออีก100 เหรียญเนี่ย กดเลยดีไหม ถ้าผมว่าอีก100 เหรียญนี่กบนะฮะ กบพูดผิดเลยครับผมเป็นคนที่ชอบแบบ พูดติดอะไรไม่รู้สักอย่างอะเวลาจะพูดให้ใครฟังนะมันที่ใส่เสียของตัวเองเหมือนกันนะ ไป โอเค ได้ทอซาครับ โอเค เหลืออีกเหรียญหนึ่งเหลือไม่ใช่เหลืออีกเหรียญหนึ่งเหลืออีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ เป็นลาฟินยาก็ดี เพราะว่าวิ่งเร็วดี speed 90 speed ต้นก็ 90 นะครับ ดูจาก stat ก็คือ ก็เป็นปีกที่เลี้ยงมันอยู่ โอเค กดไป ยังไงดี ต้องเป็นลีกสเปนเนาะไป ไม่มีลีกบาเยิร์นประวัติ ชัวร์ เนี่ยประวัติจริงด้วยประหวานผมเรียกประหวาน <laughs> แล้วก็ประวัติตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่ใช่ประวัติแบบปกติประวัติปกติมันจะเป็นอะไรนะ Defender Defender ไอปีก ไม่ใช่ <laughs> เล่นเปียกเป็น wing back ตัวรับอะเอาง่ายๆ แต่อันนี้เป็น build up นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสรีวิวก็จะรีวิว นะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ